สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Sonic Baseball นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งอัพ Sonic Baseball เนี่ยได้เลเวล8ตอนนี้ Infinite ผมก็เวล8ที่เรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็น Infinite นะครับผมเพราะผมเนี่ยจะลงคลิปนะครับตอนผมเนี่ยลงคลิป Sonic Baseball ไปก่อน ตอนนี้ผมก็จะเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมลองเล่นหลายครั้งเนี่ย ก็เห็นความสามารถมันก็ดีอยู่ เนี่ยโอ้เจอยูเมทัลเวล8เมทัลโซนิก อันนี้ผมจะเริ่มต้นแบบช้านะครับเริ่มต้นเป็นแบบเอาไว้ตักคนแทนนะครับ เล่นสายตักคน อร่อยเลย เล่นสายดักคนเนี่ยมันหนุกอย่าง คือมันเล่นรังแกคนนะครับโอ้เล่นสายดักคน โอ้โหเยอะเยอะ แต่ดักก็ดักให้เยอะเหมือนกัน โอ้โหโดนหลายคนเลยสุดยอดจริง ตอนนี้ผมก็นำเป็นที่หนึ่ง เหมือนเดิม ที่สมชื่อเป็นโซนิกโอ้โอ้อุ้ยอันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะอันนี้เยอะไป หลบไหม โอ้อันนี้กี้เยอะเกินครับหลบไม่พ้นโอ้โอ้โอ้เน็ตห่วยโอ้ไม่ดีเลย skill ไม่ออกครับเน็ตกากครับ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ช่วงนี้เน็ต ไม่ดีเลย ตัวละคร Sonic Baseball เนี่ยเน็ตต้องดีแล้วเครื่องต้องดีด้วยนะครับในการเล่น เพราะว่า skill เนี่ยมันจะออกเมื่อเน็ตต้องดีหรือเครื่องต้องดีด้วยอันนี้ข้อ มันเป็นข้อเสีย ข้อดีคือมันมีหลายอย่างนะครับคือมันต้านทานสายฟ้าคือ skill มันเนี่ยจะไม่ได้หายทันทีนะครับ skill มันจะมีระยะเวลานะครับให้เรา ใช้ skill อยู่ มันเล่น combo ได้เยอะด้วยตัวนี้ ตัวโซนิกเล่น combo ได้เยอะมากโซนิกร่างเบสบอล เป็น ตัวละครที่ผมเล่นมาแล้วมันก็รู้สึกดีอยู่ แต่ตอนที่มี Infinite หรือ Super Sonic แล้วรู้สึกคำว่ามันกากลงนะครับ ตัว Super Sonic Infinite นี่โกงมาก ตอนนี้ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับนำที่หนึ่ง โอ้ชิวๆรอบนี้โอ้โหรอบนี้ง่ายเลย รอบนี้ไม่ยากนะครับ โอ้ชิวรอบนี้ชิวมาก ง่ายไป ต้องขอแบบยากๆหน่อย ยังไม่เคยใช้ skill Home Run เลย สักครั้ง รอบนี้ต้องได้จะได้ใช้แล้วแหละ รอบนี้ผมจะวิ่งช้าๆหน่อยนะครับ เพราะด้วย โอ้โห โอ้โห ไอ้ยมทูต มันเป็นตัวละครที่น่ารังเกียจต้นเกมเหมือนเดิม เมื่อกี้ เนี่ย skill Home Run มาแล้ว นี้ไปเป็นแบบ skill ไว้ใช้2ครั้งได้เลยนะ เป็น skill ที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมระแวง Infinite ที่อยู่ข้างหน้าผมมากโอ้เลย มันระแวงนะครับ นี่นำไปแล้ว โอ้หลบ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ หลบเพียงชิวๆโอ้โห อันนี้ดักเลย อ่ะ ดักด้วย อ่ะ โดนไปเอง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว มันหายเร็วไปหรือเปล่า อู้ย อีกแล้ว อีกแล้ว อันนี้เกิน โอ้โห เมื่อกี้เหยียบได้แค่อันเดียวเอง Infinite แล้ว ไม่ Infinite เกิน โอ้โห นี่ไง เห็นไหม เอ็นเมื่อกี้คือผมโดนแช่แข็งนะครับ แต่ว่าผมยังพุ่งได้ ข้อดีของ skill Home Run นะครับ ต่อมาก็ต้องมาแบบ ของหนักๆหน่อย โอ้โห วันนี้หนักอยู่นะ Infinite level 8 คือเลเวล6อ่ะ คือเลเวล6เขาเรียกว่ามันโกงนะ คือแบบมันตี3ช่องอ่ะ คือเยอะแล้วนะ นี้เจอทั้งหมดเลย หนักนะเนี่ย หนักเรียบร้อย ผมไม่ไปเป็นนำนะ ผมจะเหมือนรอบแรกอะ จะได้ skill Home Run อะ แต่รู้สึกว่าไม่น่าจะได้แล้วอะ เนี่ยมันก็ไม่ได้หลบยากนะ skill มันอะ skill มันไม่ได้หลบยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างเนี้ย อ่ะแซงไปก่อนเลย โอ้โห ได้ skill Home Run ไหมเนี่ยรอบนี้ ผมว่าไม่น่าจะได้ว่ะรอบนี้ น่าจะไม่ได้จริงๆด้วยแหละ ตอนนี้ผมก็ยังนำเหมือนเดิม โอ้ อันนี้โหดครับ เนี่ย คือมันเป็น3บล็อกแล้วมันเป็นการสุ่มด้วยไงครับ มันเป็นการันตีว่ามันจะเป็น ช่องไหนไม่สามารถหลบได้เลยอ่ะ มันเป็นการันตีนะครับ เมื่อกี้ผมโคตรซวยอ่ะ อยู่ตรงนั้นพอดีด้วย ผมว่า แต่ว่า AI Infinite เนี่ย มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ AI Infinite มันง่ายมากอ่ะ แค่ใช้อะไรก็ได้อ่ะ มันก็โดนหมดทุกอันอ่ะ มันไม่หลบให้นะครับ ใช่ Infinite เนี่ย AI อ่ะ มันจะไม่หลบนะครับ โพดที่เราเป็นวางกับดัก แต่ว่าถ้าเป็นอุปสรรคแบบทั่วไปอ่ะ มันจะหลบให้อัตโนมัติอยู่แล้ว อันนี้ก็ใช้โล่ชิวๆนะครับ ชิวๆ รอบนี้ก็ ที่1เหมือนเดิม จัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เจอคนเวลต่ำนะครับ คือถ้าเลือกเวลจะไอ้ไงผมก็มันเหมือนผมน่าจะชนะ เวลผมเยอะมากอะ ตั้ง15กับ10นี่คือแบบห่างชั้นเลยนะเวล10กับเวล15คือห่างชั้นเลยเนี่ย speed ห่างชั้น เรียบร้อยแบบ โอ้ต้นเกมก็ได้ Home Run และมีประโยชน์จริง ที่จริง Home Run มันดีมากเป็น skill ที่เอาไปเล่นได้เยอะคือ ไปแบบ เหยียบให้ speed เท่าไหร่ก็ได้ไปการเลือกนะครับ แล้วก็ Home Run เนี่ยมันจะเป็นแผ่นให้เราเหยียบ มีตั้ง4แผ่น แผ่นแรกเนี่ยถ้าเราเหยียบจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง ถ้าเหยียบอันที่2เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความนานของ speed นะครับจะเป็นลำแสงขึ้นมา อันที่3จะเพิ่มจะเป็นการตัด cooldown ของ skill นะครับทำให้เราสามารถใช้พวก item โล่หรือ item อุปกรณ์ได้เยอะขึ้น คือ ให้เราเรียกโล่หรือ skill Home Run ต่อเนื่อง ที่อันที่4เนี่ยจะเพิ่มความเร็วอย่างมาก ก็เพิ่มความเร็วอย่างมาก ก็ไม่มีอะไรให้เราบาดเสียวอีกต่อไป มันต้องมีสักรอบแหละที่ผมต้องรู้สึกหวาดเสียวสักหน่อย ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกหวาดเสียว มา รอบนี้แหละจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมต้องทำให้ตัวเองหวาดเสียวสักครั้งหนึ่ง นี่ ผมต้องทำให้ตัวเองไหนๆแบบเจอเวลต่ำมาเยอะแล้วอะ ผมทำให้ตัวเองแบบ หวาดเสียวสักหน่อยไม่เป็นไรหรอก วันนี้ต้องแบบต้องทำให้ทุกคนหวาดเสียวโอ้โห มาสักขนาดนี้นี่แหละ หลบไม่พ้น บางทีมันก็หลบยากนะ ทีนี้ผมก็จะเหยียบแป้มไปก่อนแล้วก็จะไม่เหยียบนะครับ skill ตีสิโอ้ยตีโอ้ย จริงๆนะ skill Home Run เป็น skill ที่ดีมากอะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น skill ที่ดีนะ คือมันเร็ว แถมเนี่ย บางทีแบบ มันไม่เหมือน skill อื่นถ้า skill อื่นก็คือ ถ้าโดน damage ปุ๊บหรือโดนอะไร ที่ไม่ใช่ damage หรือเป็น debuff เนี่ย มันก็จะหายไปเลยใช่ไหม skill Home Run ยังอยู่อีกนะ เป็น skill ฟังแล้วดูดีนะแต่ว่ามันต้องจู๊คือมันต้องแบบต้องเล่นเป็นอยู่ขั้นหนึ่งอะในการเล่นโซนิก skill มันค่อนข้างยากมากบอกเลยผมเล่นบ่อยมากผมยังรู้สึกไม่ชินเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้เกิน อันนี้เกินไปครับ เกินไปครับเหยียบอันที่สี่ชาโดอย่าพึ่งแมทก่อนชาโด อย่าพึ่งที่หนึ่ง โอ้เกือบตายเนี่ย <laughs> ทำให้ตัวเองบาดเสียว หวาดเสียวโอ้โหเกือบหาเลขใส่ตัวแล้วเกือบได้ที่สองแล้ว Sonic เบสบอลเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากเลยนะครับในการเล่น แต่ต้องเล่นแบบเก่งด้วย เพราะว่ามันต้องเหยียบแป้นสีขาวให้โดน ตัวลาก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่มารับชมคลิปของวันนี้เนี่ยขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย